สวัสดีค่ะ พบกับ Read for Family by มี้เจนะคะ เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัว เพราะครอบครัวสำคัญที่สุด ในตอนนี้มี้เจจะมารีวิวหนังสือเรื่อง สร้างวินัยให้ลูกคุณ เขียนโดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงอุมาพรตรังคสมบัติ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปีพ.ศ. 2542 ค่ะ อาจารย์หมออุมาพรเป็นจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มากว่า 15 ปีนะคะ ได้พบเด็กที่มีปัญหาพฤติกรรมและอารมณ์ ที่มารับการบำบัดรักษามากมายหลายวัย มีตั้งแต่เด็กเล็กอายุ 4 ขวบ 6 ขวบ 9 ขวบ 10 ขวบก็มี เป็นวัยรุ่น 12 13 14 15 ไล่ไปจนถึง 20 กว่าๆ ซึ่งอยู่ในวัยทำงานค่ะ อาจารย์หมอสังเกตว่าสิ่งที่เด็กเหล่านี้มีเหมือนกันก็คือ พวกเขาเติบโตมาโดยไม่ได้รับการอบรมเรื่องระเบียบวินัย การไร้วินัยจึงเป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาทางจิตใจ อารมณ์ และพฤติกรรมของเด็กไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ เราอาจจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่าปัญหาทางจิตใจมันเกี่ยวข้องกับวินัยได้ยังไง อย่างกรณีเด็ก4 ขวบที่คุณพ่อพามาพบคุณหมอ คุณพ่อสั่งให้นั่งให้เรียบร้อย รอพ่อคุย แต่เด็กไม่เชื่อฟัง ส่งเสียงดังก่อกวน พอถูกดุมากเข้าก็ด่าพ่ออย่างรุนแรงต่อหน้าอาจารย์หมอค่ะ นี่แค่4 ขวบเท่านั้นนะคะ เด็กที่อายุมากกว่านี้ พฤติกรรมและอารมณ์ก็จะรุนแรงขึ้นไปตามอายุด้วยค่ะ บางคนมีการลงไม้ลงมือทุบตีพ่อแม่ ยกเก้าอี้จะทุ่มใส่พ่อแม่ในห้องตรวจ ต้องเรียกรปภ.มาช่วยจับถึงระงับเหตุได้ บางเคสคุณแม่เล่าว่า ใช้มีดปอกผลไม้ปาใส่แม่ที่บ้าน แต่โชคดีที่ไม่โดนค่ะ นอกจากการใช้ความรุนแรง เด็กเหล่านี้มักจะขาดความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง ทำกิจวัตรส่วนตัวอาบน้ำกินข้าวเองไม่เป็น ไม่ยอมทำการบ้าน ต้องมีคนคอยช่วยไม่งั้นก็ไม่ทำ ถ้าอยู่ในช่วงวัยรุ่น ก็ทำตัวเกเร มั่วสุมกับเพื่อน โดดเรียนไม่ไปเรียนหนังสือ อาจมีการใช้ยาเสพติด บางรายก็ติดเอดส์ เรียนไม่จบ ในวัยทำงานถ้าขาดวินัยก็จะไปทำงานสาย ทำงานไม่เสร็จ เข้ากับเพื่อนร่วมงานไม่ได้ ใช้จ่ายเกินตัว ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ ไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้ค่ะ ถ้าเราไม่อยากให้ลูกมีปัญหาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องฝึกวินัยลูกตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก เด็กที่เสี่ยงที่จะมีปัญหาไม่ได้มาจากครอบครัวยากจน ที่พ่อแม่ต้องออกไปทำงานหาเลี้ยงชีพจนไม่มีเวลาอบรมลูกเท่านั้น เมื่ออาจารย์หมอได้ไปทำงานวิจัยที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็ก ก็ได้พบความจริงว่า เด็กจำนวนมากที่นั่นมาจากครอบครัวประเภทมีอันจะกิน มีการศึกษาสูง พ่อแม่ฐานะดี พาลูกไปเที่ยวต่างประเทศทุกปี มีคนช่วยงานบ้าน สะดวกสบายจนลูกไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าฐานะทางสังคมจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ได้อบรมลูกให้มีวินัย เด็กก็มีโอกาสมีปัญหาได้ไม่ต่างกัน และยังจำได้ไหมคะว่า หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 2542 หรือ 20 ปีที่แล้ว บวกอีก 15 ปีที่เป็นประสบการณ์ของอาจารย์หมอที่นำมาเขียน รวมกันเป็น 35 ปี แต่ในปัจจุบันนี้สถิติของเด็กและเยาวชนที่มีปัญหาด้านจิตใจ ที่มาพบแพทย์ไม่ได้ลดน้อยลงเลย กลับมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอายุของเด็กก็ต่ำลงเรื่อยๆอีกด้วย ซึ่งในตอนนั้นนะคะ อาจารย์หมอเนี่ยได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ด้วยความห่วงใยสังคมไทย และในครั้งนี้มีเจก็ขอส่งต่อความห่วงใยนั้น ด้วยการรีวิวหนังสือสร้างวินัยให้ลูกคุณ เพื่อช่วยพ่อแม่ผู้ปกครอง รวมไปถึงคุณครูนะคะ ให้มีหลักการและแนวทางในการฝึกวินัยเด็กไทยของเราค่ะ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 4 ตอน 23 บท 2 ตอนแรกจะเป็นการพูดถึงแนวคิดและหลักการเกี่ยวกับการฝึกวินัย ส่วนตอนที่ 3 และ 4 เป็นภาคปฏิบัติในการฝึกวินัยนะคะ และบทสุดท้ายก็เขียนถึงคุณครูโดยเฉพาะค่ะ มีเนื้อหาค่อนข้างแน่นนะคะ มีเจก็เลยอยากจะแบ่งการรีวิวเป็นหลายตอน เพื่อจะสรุปประเด็นต่างๆให้ได้มากที่สุด ก่อนอื่นเราจะต้องทำความเข้าใจนิยามของคำว่าวินัยก่อน เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันค่ะ คำถามแรก วินัยคืออะไร พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี 2525 เขาบอกว่า วินัยเนี่ยคือการอยู่ในระเบียบแบบแผนและข้อบังคับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดก็นึกถึงทหารตำรวจ คนในเครื่องแบบนะคะ ในทางจิตวิทยาพัฒนาการ การฝึกวินัยก็คือการหัดให้เด็กควบคุมความต้องการ หรือแรงผลักดันให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม และแสดงออกมาอย่างเหมาะสม ซึ่งมีเจอยากจะสรุปออกมาเป็น 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ นั่นคือ มีความยับยั้งชั่งใจ รู้จักควบคุมตัวเอง คำนึงถึงคนรอบข้าง และรู้จักกาลเทศะค่ะ ต่อไปเป็นคำถามที่2นะคะ ทำไมต้องฝึกวินัย ถ้าเราไม่ฝึกวินัยนะคะ มันก็จะเกิดความวุ่นวาย ยุ่งเหยิงอย่างแน่นอน ถ้าเป็นระดับสังคมทุกคนสามารถทำอะไรตามใจ สังคมก็ไม่น่าอยู่ค่ะ เช่นเวลาขับรถไปถึงสี่แยกไฟแดงนะคะ ต่างคนต่างไปรถก็ติด ทิ้งขยะตรงไหนก็ได้บ้านเมืองก็สกปรก ถ้าเป็นระดับครอบครัว ครอบครัวก็ไม่มีความสุข พ่อแม่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตน เกิดปัญหาการเงินการไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่สมรส ถ้าเป็นระดับบุคคลนะคะ ชีวิตก็ยุ่งเหยิง วุ่นวาย และไม่สามารถพัฒนาตัวเองไปถึงจุดสูงสุดของศักยภาพที่มีได้ ในหนังสือนะคะ อาจารย์หมอก็เล่าถึงเด็กคนหนึ่งที่หัวดี สามารถสอบเข้าโรงเรียนแพทย์ชั้นนำได้ แต่ไม่มีวินัยในการเข้าเรียน จึงต้องออกกลางคัน พอเอ็นใหม่ก็สอบติดคณะเดิมที่เดิมอีก แต่เล่นเกมคุยกับเพื่อนออนไลน์จนดึกจนดื่น ในท้ายที่สุดก็ต้องออกอีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกเติบโต เป็นคนที่เข้มแข็ง พร้อมเผชิญกับความยากลำบากและฝ่าฟันอุปสรรค จนบรรลุศักยภาพของเขาได้ในอนาคต เราจะต้องฝึกวินัยให้ลูกค่ะ คำถามที่3 ใครควรเป็นผู้ฝึกวินัยให้เด็ก ชื่อหนังสือก็บอกใบ้อยู่แล้วนะคะว่าสร้างวินัยให้ลูกคุณ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะต้องเป็นคนฝึกวินัยให้ลูกของตัวเอง ส่วนคนอื่นอย่างเช่นครูหรือพี่เลี้ยงนะคะ ถือว่าเป็นคนเสริมเท่านั้น แต่ว่ามีพ่อแม่จำนวนมากค่ะที่ไม่ยอมฝึกวินัยลูก เพราะมีความคิดว่าการกะเกณฑ์บังคับลูกเนี่ยจะไปปิดกั้นความต้องการ ความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก ซึ่งเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องนะคะ จริงๆแล้วเด็กต้องการคนชี้แนะ บอกให้เขารู้ว่าอะไรถูก อะไรผิด อะไรควร อะไรไม่ควร มี้เจอยากจะเปรียบเทียบเองนะคะว่าการฝึกวินัยเนี่ยเหมือนกับการเล่นว่าว ว่าวสามารถลอยเล่นลมอย่างอิสระอยู่บนฟ้าอันกว้างใหญ่ได้ ก็ต่อเมื่อมีคนคอยชักคอยดึง ถ้าปราศจากคนชัก ว่าวก็จะลอยตุปัดตุเป๋ เล่นลมอยู่ได้ไม่นานค่ะ มันก็จะตกลงมาในที่สุด การฝึกวินัยลูกก็เช่นเดียวกัน ลูกยังมีอิสระอยู่ในขอบเขตที่เรากำหนดเอาไว้ แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ฝึกวินัยลูก ลูกก็จะกลายเป็นเด็กที่มีปัญหา ไม่มีอนาคตที่สดใสอย่างที่เขาสามารถเป็นได้ การฝึกวินัยจึงไม่ใช่การตึงหรือหย่อนเกินไป ถ้าตึงไปเข้มงวดจัด เอาแต่บังคับขู่เข็น ลูกก็จะอึดอัดหงุดหงิด ไม่ได้ฝึกคิดด้วยตัวเอง กลายเป็นผู้ใหญ่สมยอม หรือไม่ก็สุดโต่งไปอีกด้านหนึ่ง คือกลายเป็นเด็กเกเรต่อต้านผู้ใหญ่นะคะ ถ้าหย่อนไปตามใจอย่างเดียวก็ย่อมจะฝึกวินัยเด็กไม่ได้ เพราะเป็นการปกป้องไม่ให้เขาเผชิญกับผลลัพธ์จากการกระทำของเขา ลูกต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธความต้องการของตัวเองบ้าง ต้องเคยถูกขัดใจ เจ็บตัว เหนื่อย ใจสลายบ้างเล็กน้อย เพราะประสบการณ์เหล่านี้จะสอนให้เขาอดทน รู้จักควบคุมตัวเอง เข้าใจเหตุและผล ปรับตัวเข้ากับคนอื่น และเรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดที่รุนแรงกว่าเมื่อโตขึ้นค่ะ คำถามที่ 4 เราควรจะฝึกวินัยเมื่อไหร่ ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก เราควรจะเริ่มฝึกวินัยลูกตั้งแต่ยังแบเบาะนะคะ พอย่างเข้าขวบปีแรกก็สามารถฝึกให้กินนอนขับถ่ายเป็นเวลาได้แล้ว ที่จริงเด็กสามารถเข้าใจก่อนที่จะพูดรู้เรื่อง แต่สำคัญที่เราต้องฝึกวินัยให้สอดคล้องกับพัฒนาการในแต่ละวัยของเขา และสิ่งที่เราปลูกฝังไปเรื่อยๆ จะทำให้เขาสร้างระบบแห่งการควบคุมตัวเองขึ้นมา ยิ่งช้ายิ่งยาก เพราะบุคลิกภาพของคนเราจะฝังลึกอยู่ตัวตั้งแต่อายุ 18 ปีเป็นต้นไปค่ะ คำถามที่ 5 นะคะ เราจะฝึกวินัยอย่างไร ขั้นตอนในการฝึกวินัยนะคะ ข้อแรกก็คือเราต้องวิเคราะห์ตัวเด็กค่ะ วิเคราะห์ในเรื่องของกายภาพและจิตใจนะคะ กายภาพก็ประกอบด้วยอายุ เด็กเล็กเนี่ยจะยังรักษาวินัยไม่ดีเท่าเด็กโต ในตอนที่ 3 นะคะ จะลงรายละเอียด บอกแนวทางการฝึกวินัยในช่วงวัยต่างๆ 4 ช่วงได้แก่ 1-3 ปี 3-5 ปี 6-11 ปี และ 12-19 ปีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังต้องวิเคราะห์ว่าสมองของเด็กนะคะมีการกระทบกระเทือนเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า เพราะว่าสมองเนี่ยจะมีหน้าที่ควบคุมพฤติกรรมและอารมณ์ เด็กที่มีความบกพร่องด้านสมองนะคะ จะควบคุมตัวเองได้ไม่ดี ยากที่จะปฏิบัติตามกฎระเบียบ หรือเด็กที่มี IQ ต่ำนะคะ ต่ำกว่า 80 เนี่ย มักจะมีความจำไม่ดี สอนไม่นานก็ลืมไม่ค่อยเข้าใจเหตุและผล ซึ่งตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการเชื่อฟังคำสั่ง เพราะว่าการที่เด็กสามารถคาดการณ์ได้ว่า ถ้าเขาเชื่อฟังและจะมีผลอะไรตามมา ไม่เชื่อฟังมีผลอะไรตามมา จะทำให้เขาสามารถตัดสินใจได้ดีกว่าค่ะ หรือเด็กบางคนเป็นโรคสมาธิบกพร่องนะคะ เราก็ต้องจัดการเรียนการสอนหรือกินยาเพิ่มด้วยในบางเคส สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเข้าใจลูกมากขึ้น ไม่คาดหวังกับลูกเกินไปหรือเกินวัยของเขา ในส่วนของอารมณ์นะคะ เด็กแต่ละคนเนี่ยจะมีพื้นอารมณ์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด พื้นอารมณ์เนี่ยจะเป็นแนวโน้มในการตอบสนองต่อสิ่งเร้ารอบตัว บางคนเป็นเด็กเลี้ยงง่าย อารมณ์ดีปรับตัวง่าย เข้ากับคนอื่นง่าย บางคนก็เป็นเด็กเลี้ยงยาก ขี้หงุดหงิด แปรปรวน ปรับตัวยากเข้ากับคนอื่นได้ยาก มีปฏิกิริยารุนแรงนะคะ อดทนต่อความคับข้องใจได้น้อย หรือบางคนเนี่ยมีปัญหาด้านอารมณ์ เช่น รู้สึกว่าไม่มีใครรัก พ่อแม่เอาแต่ทำงาน มีแต่เงินไม่มีเวลา ก็จะแสดงพฤติกรรมเชิงลบออกมา ก้าวร้าวเรียกร้องความสนใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกทำตัวมีปัญหา ให้ลองสันนิษฐานดูก่อนนะคะว่า เขาได้รับความรักความใกล้ชิดจากพ่อแม่เพียงพอหรือเปล่าในช่วงนั้น อันที่สองค่ะ นอกจากวิเคราะห์ตัวลูกแล้ว ก็ต้องมาวิเคราะห์ตัวเรา เรามีทัศนคติอย่างไรต่อการฝึกวินัย เห็นความสำคัญของมันมากน้อยแค่ไหน มีความรู้ความเข้าใจมากพอหรือเปล่า พ่อแม่ค่ะต้องตกลงนะคะ ให้ตรงกัน บางคู่นะคะ มีความขัดแย้งไม่ลงรอยกัน การฝึกวินัยก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ยิ่งถ้าบ้านไหนมีญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือว่ามีคนอื่นคอยช่วยเลี้ยงก็จะต้องตกลงกับบุคคลเหล่านั้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ยังขึ้นกับวินัยของพ่อแม่ ว่าพ่อแม่เนี่ยสอนลูกเรื่องวินัย พ่อแม่เนี่ยมีวินัยหรือเปล่านะคะ รวมทั้งอารมณ์ของพ่อแม่ด้วย เป็นคนขี้หงุดหงิดลงโทษรุนแรงหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันจะกระตุ้นให้เด็กโกรธและมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวขึ้นมาได้ นอกจากนี้นะคะ ก็ต้องดูนิสัยของพ่อแม่ ว่าเป็นประเภทสมยอม ไม่หนักแน่นกับลูกหรือเปล่า หรือขาดความรู้สึกมั่นใจในการเป็นพ่อแม่กลัวลูกไม่รัก ต่อไปค่ะ 3 คือความสัมพันธ์ของพ่อแม่กับลูกนะคะ เป็นปัจจัยสำคัญในการฝึกวินัย ถ้าความสัมพันธ์ดี ลูกรู้เจตนาว่าพ่อแม่รัก ปรารถนาดีกับเขาก็จะยอมร่วมมือได้ง่าย แม้เขาจะต้องถูกขัดใจบ้าง แต่ถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีลูกก็จะตีความไปในทางลบ คิดว่าพ่อแม่เนี่ยสอดส่อง มาจับผิด ลงโทษเพื่อแก้แค้นเขา แท้จริงนะคะ เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ด้วยการใช้เวลากับลูกอย่างมีคุณภาพค่ะ ขอเน้นว่าคุณภาพนะคะ ไม่ใช่ปริมาณเวลา จนรู้จักตัวตนนิสัยใจคอ อุปนิสัยเขาชอบอะไร มีความฝันอะไร มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนนะคะ ในขณะเดียวกันลูกก็จะรู้จักเราอย่างลึกซึ้งและซึมซับลักษณะดีๆของเราอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะ ข้อ 4 นะคะ ให้ประเมินพฤติกรรมที่เป็นปัญหา และกำหนดเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าลูกมีพฤติกรรมที่ไร้วินัยหลายอย่าง เราก็ต้องค่อยๆแก้ไปทีละอย่าง พฤติกรรมไหนที่เป็นปัญหากับเรามากที่สุด สมมติว่าลูกเนี่ยชอบขีดเขียนที่ฝาผนังนะคะ เราก็ต้องกำหนดเป้าหมายว่าให้เขาเขียนเป็นที่เป็นทาง เราไม่ได้ให้เขาหยุดเขียนนะคะ แต่เราเปลี่ยนนะจากฝาผนังอาจจะหากระดาษมาให้เขาขีดเขียนแทนอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 5 ให้เราเลือกใช้วิธีที่เหมาะสมนะคะ หลังจากที่เราวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ทั้งตัวเด็กตัวเรา ความสัมพันธ์ระหว่างกัน เราก็ต้องเลือกใช้วิธีที่เหมาะสม วิธีหนึ่งอาจจะได้ผลกับเด็กอีกคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ผลกับเด็กอีกคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นจึงไม่มีสูตรตายตัว และต้องมีความหลากหลาย ไม่ใช่มีด้านเดียวมุมเดียว เคยได้ยินผู้ใหญ่พูดไหมคะว่า พูดตั้งหลายครั้งแล้วทำไมไม่รู้เรื่อง ก็คือเอาแต่พูดค่ะ คือใช้วิธีเดิมๆ ถ้ามันไม่ได้ผลนะคะ ให้ลองเปลี่ยนวิธีใหม่ดูค่ะ เผื่อมันจะ work คนโบราณนะคะ เขามีทั้งไม้แข็งไม้อ่อน มีพระเดชพระคุณ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับวิธีการให้มีความหลากหลายค่ะ ตัวอย่างของวิธีการที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ก็อย่างเช่น การให้เหตุผล เด็กเล็กให้เหตุผลสั้นปฏิบัติตามได้เลย เด็กโตขยายความได้เข้าใจนามธรรม หรือการใช้ท่าทีคำสั่งที่หนักแน่นจริงจัง คือเอาจริงกับดุไม่ใช่เรื่องเดียวกันนะคะ เราแสดงสีหน้าน้ำเสียงจริงจัง อันนั้นก็ใช้ได้ผลแล้วค่ะ หรือการใช้สิ่งทดแทนนะคะ เหมือนกับเด็กเมื่อกี้ค่ะ ที่ให้กระดาษแทนการวาดฝาผนังนะคะ แล้วก็ยังมีวิธีเพิกเฉย หรือเลิกให้ความสนใจ เคยได้ยินไหมคะ ยิ่งว่ายิ่งยุ การทำเป็นไม่สนใจเนี่ย เด็กก็จะเลิกพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ไปเอง เพราะว่ามันไม่ได้ผลค่ะ แล้วก็มีการให้รางวัลนะคะ เป็นการเน้นหรือว่าไฮไลท์พฤติกรรมที่เราต้องการ มากกว่าไปเพ่งเล็งลงโทษพฤติกรรมที่เราไม่ต้องการ ถ้าจะมีการลงโทษนะคะ ก็ต้องไม่ใช้อารมณ์ และสามารถเลือกการลงโทษได้หลายวิธีค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ทุกอย่างมาทั้งหมด 5 ข้อจะต้องมีข้อที่ 6 ด้วย นั่นก็คือการฝึกวินัยอย่างสม่ำเสมอ พ่อแม่นะคะต้องตั้งใจจริง ถ้าจะฝึกวินัยแล้วนะคะ ต้องมีความต่อเนื่องคงเส้นคงวา จะช่วยให้การฝึกวินัยเนี่ยดีกว่าการทำและหยุดหยุดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ยจับได้ว่าเราต้องการอะไรและไม่สับสน และเราก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของเด็กเนี่ยมันไม่ได้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันต้องใช้เวลา การสร้างวินัยจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งเด็กแต่ละคนค่ะเขาจะมีจังหวะของตัวเอง ปรับตัวช้าเร็วได้ไม่เท่ากัน การที่เขายังทำไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเปรียบเทียบกับเด็กคนอื่น เวลาที่ลูกทำดีเนี่ยเราก็ต้องแสดงความพอใจให้ลูกรับรู้ เพราะว่าแท้จริงแล้วนะคะ เด็กๆเนี่ยเขาแคร์คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เขาอยากให้เราเนี่ยพอใจนะคะ และสุดท้ายที่อยากจะย้ำนั่นก็คือ การเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกค่ะ แบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอนนะคะ ในหนังสือของคุณหมอเนี่ยก็มีรูปวาดรูปหนึ่งนะคะ เป็นเด็กที่ชูมือขึ้นแล้วก็เขียนว่า ผมอยากมีวินัย พ่อแม่ช่วยผมที แท้จริงแล้วนะคะ หัวใจของเด็กอาจจะกำลังเรียกร้อง ให้พ่อแม่ช่วยเขาในเรื่องนี้อยู่ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะ มี้เจอยากให้เรามองว่ามันเป็นเหมือนของขวัญค่ะ ที่เราจะให้กับลูก เป็นสิ่งที่จะช่วยเขาให้เขาได้ประสบความสำเร็จ มากกว่าการมอบสิ่งของเงินทอง ซึ่งเป็นเรื่องภายนอกนะคะ แต่เราให้สิ่งที่เป็นลักษณะชีวิตที่ดีติดตัวเขาไปนะคะ เป็นของขวัญที่มีคุณค่าค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ มี้เจก็ขอสรุปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และติดตามตอนต่อไปของหนังสือเล่มนี้ได้ อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ถ้าชอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ